สวัสดีกันด้วยนะกลับมาเหมือนเดิมนะ
อะไรวะ
เอาก็เขาถ่ายสองคลิปต่อไงก็สวัสดีไป บันไดจำได้ว่าเขามีอีกอันหนึ่งนะ อยู่ไหนน่ะ ไม่เอาธนูเหรอธนูเขามี4ดอกก็ เดี๋ยวเขาให้หนึ่ง
ไม้อยู่ข้างบ้าน ไม้หมดอะ
ไม่จำเป็นต้องมา
บ้านขาดแคลนไม้อะ
อ้าวไม้หมดก็ช่วยกันตัด
ไปตัดไม้ก่อน
creeper มาช่วยกันตัดไหม
เออเอ้ยเอา creeper
มาเร็ว creeper creeper หนึ่งตัว
creeper ช่วย
เบ
สองตัวด้วย
ยอย่า นี่ต้องสลับกันตี
เหรอ
ตีมันดิตีตีตี นี่โอ้โหมันมีอีกตัวหนึ่งก็มีอีกตัวมันมาอีกตัวแล้ว
เขาได้เขาได้ เขาได้ ไม่สนแล้วไปตัดมาแล้ว
ระวังมันบึ้มน้อง
เจอแกะด้วย
มันจองล่าใครมันก็จองคนนั้นเลยนะ
เจอแกะ
ตอนแรกเจอยากตายเลยต้องตาม
อย่าพามันมาหาเขานะ อย่าพามันมาหาเขานะ
ไปมา อ่าฮะ อ้าว
ยายข้าวด้วยแบบปลูกข้าวเปล่า
อือฮึโอเค
ปลูกข้าวตรงนั้นหน้า
ยังไม่มีนี่เลย
น้ำ อะไร
ใช่ไหม creeper creeper ไม่ทำลายเขาด้วย creeper มาถ่ายรูปกันไหม
ใช่
ไม่ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกัน creeper สวัสดีเอ้ย
ไม่ทำไมมันไม่ตีอ่ะ
ก็มันเล็งคนอยู่นี่นี่นี่คนนี้นี่
หนี
หนีไปให้ไกลเลย
หนีเข้าบ้าน
creeper เร็ว creeper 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 กินเนื้อไหม
กลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะ
โอ้ยยาเดี๋ยวบึ้มเดี๋ยวบึ้มตีเขาอีกเหรอไม่คลิปโอ้โหทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยเขากำลังจะถ่ายรูปเลย
มันไปโดนคลิป ไม่รู้
โอ้หนีเลยโกรธเลย คนกำลังจะถ่ายรูป creeper
มอเตอร์กราฟพี่
creeper ไม่พอเลือดลดเขาด้วยเนี่ย
มีอะไรไหม ข้าวมีกี่เม็ดวะ2 เม็ด
ข้าวเป็นเม็ดด้วย โอ้โหซีดใช่ปะ ซีดเลย
อย่างนี้เซตเลย
ก่อนจะซีดนะอุดหลุมมัน หลุมทำใครทำระเบิดไม่รู้
อุด หลุม หลุมอะไรอ่ะ
หลุม
ห
เยิบ
ลุมเยิบ
เลิฟยู <laughs> เยิบยู
ไม่มี
หยุมเยิบ
หลุมเยิบเหรอ
หยุมเยิ้ม จิ้มจุ่ม
จุ่มจิ้ม
ทำงานแถวๆนี้แหละนานานาคาร์ดยังไงที่นะ โอ้คาเป็นไม้ไม้จะไม่มีอยู่แล้วเนี่ย โอ้หินก็ยังไม่ได้ไปตัดเลย ฟินแอนด์สติล เพราะว่าขุดตรงไหนดีอ่ะ
ได้3 อัน
อือฮะ หาที่ขุดหาเหมืองก่อนไปนึง เนี่ยเจอแล้วเดี๋ยวบอก
หาทำไมเหมือง
เอา หินจะไม่มีอยู่แล้วเนี่ยไม่ขาดแคลนทุกอย่างแล้ว หินอยู่ไหนนี่ไง ทำไมมันใกล้บ้านเราจังเลย
อะไร
เนี่ย ใกล้บ้านเราจังเลย
ก็ใกล้อ่ะ
เอาแล้วเขาโหรู้แล้วตั้งแต่ part แรกเขาเดินวนวนแล้วก็กลับมาที่เดิม
เฮ้ย ปากต้นมูแล้ว
เก่งว่าล่ะวนวนแล้วก็กลับมาที่เดิม
ปลูกต้นไม้ได้แล้ว
อือฮึ
ปลูกต้นไม้ใกล้น้ำด้วย
มีไผ่ เขามีไผ่ด้วย
มันจะร่มๆหน่อย
อุ้ยเลี้ยงไก่มันไหม
เลี้ยงทำไม
เอาให้ออกไข่
เออเลี้ยงดิ ออกไข่
ไก่ อยู่ตรงนี้นะ
ไก่ออกไข่เป็นอะไร
เป็นอะไรก็ทายดู <laughs> อะไรอ่ะก็เป็นอะไรก็ทายดูฮูเล่ฮูเล่อะไรเนี่ย
ดูดิ
กีฬาสี
บ้านหลายสีมาก
ขอพักไก่แล้วไก่ลงไปไก่ไก่ เกลียดไก่อ่ะ
อ้าวไม้หมด เราต้องอาศัยต้นไม้บ้านใกล้ๆนะ
เฮ้ย เฮ้ยลงไป
ใกล้ๆบ้าน
เฮ้ยไอ้ไก่
เอ้าไปดามยาย
<laughs> ขอโทษ ไก่แล้วไก่จิ๊บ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 
ถ้าเกิดเอมันอยู่นี่โอ้มันรู้เรื่อง
กุ๊ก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 มันร้องไห้ชัวร์เลยเชื่อปะ
เออมันเป็นไหนมันวะ
ไม่รู้ไก่ลงมาแล้วไม่ใช่ไก่นั่นนะ เร็วๆไก่ไอ้น้อยปึ้งปึ้งคือดิ่ง
ปุ้งฟิงกระดิ่งแมว
แมวนี่ได้แล้ว
ได้ละ
กบไว้ก่อน
เอ้า <laughs> ทั้งสองทั้งไก่ทั้งกบอ่ะ
อะไร อะไรอ่ะ เขาไม่รู้เรื่อง
ใครกบใครกบรูอะไรเนี่ยผมโพงอะ โอ้ต้นไม้อย่างใหญ่อย่างสูง
เป็นหนึ่งขอทำไอ้นี่ก่อนที่ปิดไก่กัน <laughs> ที่อุดไก่
ถามจริงไม่เจ็บมือมึง
ทำไม
เอามือทุบไม้
เขาไม่ได้เอาทุบนี่ <laughs> เขาเอาดินทุบไม้
ไม้เขาอะเอามือทุบไม้ เขาเอามือทุบไม้
เขาไม่เกี่ยวเขาเอาดินทุบไม้อะ
เขาเอามือทุบไม้
เก่งกว่าอีกเอาดินทุบไม้ แล้วไม้มันไอ้นี่ได้ไงอะ
เราเอาไม้ทุบไม้ก็เลยมาเอาไม้ทุบไม้
ตาติ๊กเอากิ่งไม้มาทุบไม้ ไม้นี่โหด
ดูบ้านนี่แปลกสีมาก
แค่นี้แหละ ได้แล้วสุดยอดเลย
อะไรครับเนี่ย นี่บ้านหรือคอนโด
นี่ได้แล้ว อ่ะคิดว่ารูหนู
ได้60 อัน
นี่ดูได้แล้ว
อะไรได้
ยอดอ่ะ สุดยอดเลย
ได้อะไร อะไรได้
ต่อเป็นอนุสาวรีย์
หืม
เดี๋ยวไม่เห็น
อะไร คืออะไรอะ ทำอะไรอะ
นี่ไงไก่อยู่
โอ้
<laughs> คอยนี่
เปลืองไม้ไหมเนี่ย
ไม่เปลืองหรอก
หายิ่งหายากยากอยู่
ตัดใหม่ได้ ไม้เป็นของนอกกาย ตายไปก็เอาไป ก็เอาอะไรไปไม่ได้
ไม่ได้
แต่ว่าเดินเก็บเดินมาเก็บได้นะ ไม้ อุ้ยเจอถ้ำแล้ว แต่ไม่มีถ่าน
เฮ้ยเกือบตาย
โหถ้ำอยู่ใกล้บ้านมากเลย
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้โหสวยงาม
ใหญ่ไม่ใหญ่
อลังการมากและหมามันไปเหยียบข้าวอ่ะ
ไหน
ฆ่าหมาได้ไหม หมาเอ้ยไม่ฆ่าหรอก อีกครั้งเดียวดาบพังแล้ว ไม่ฆ่าหรอกไอหมาน้อยไอหมา
เฮ้ย
อุ
ตก้
ยอุ้ยหมาโหดหมาโหด หมาโหดเอาหมาตายเลยหมาไม่โหดธรรมดา
หมาตายเลย ข้าวอยู่ดีกินดีนะเอา
เป็นนึง ทำอะไรดีรองเท้าไหมทำได้สองอัน รองเท้ากับหมวก
เอาแล้วของเขาหายเนี่ยไปไหน
จะเอาอะไรหมวกหรือรองเท้าบอกมา
ของเขาหาย
จะเอาหมวกหรือรองเท้า
แล้วแต่เอง
เอารองเท้าสองอันดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบใคร อยู่ไหนนะ
อยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยวต้อง
ดูแล มีอะไรผิดพลาดไป
อะไรเหรออ้าวไม่เอาไอ้เนี่ยเหรอ
บ้านใหญ่ไม่เท่ากัน
รองเท้า ครึ่งแล้วนี่นะมันเพิ่มต้องครึ่งอันเลยนะ
อะไรอ่ะ
เนี่ยไปเอารองเท้าดิ
ไหนอ่ะ
นะทางอีกครั้งนึงนี่ไงรองเท้า ดูดิมันลองใส่ดิมันเพิ่มต้องครึ่ง เพิ่มทำไม มันสวยนะดูดิ
มันดูแปลกประหลาดมาก
ไม่รองเท้าหนังเลยนะ
เอาหาย
อย่าแพงนะรองเท้าหนัง
รองเท้าหนัง
นอนเถอะ
ดูหนังได้ด้วยนั้นน่ะรองเท้าหนัง
ดูหนังฟรีอะ
ดูหนังฟรี
ที่โรงภาพยนตร์เนี่ย เมมเต็มอีกแล้วค่อยไปโหลดเนี่ย ใช่ไหมหมา
ขอเวลาจุบบ้านหน่อยอุ๊ย
อู้หูอู้หูอู้หูร้องไห้เลย
โทษครับครับ เฮยู ข้าวหายสองอัน
เฮ้ย ก็หมาไง
ข้าวหายสองต้น
เอาหมาไง
แล้วเมล็ดมันหายไปไหนอะ
รู้สึกว่าอยากเนาะ
เมล็ดหาย
ก็ไม่รู้
เมล็ดพันธุ์พืช
เฮ้ยเอาไผ่ไปปลูกไปอยู่ในกล่อง
สงสัยข้าวเราคงจะไม่เจริญ
มาไม่เอาไม่ทำใหม่มันต้องมีแสง
มันหาย
ไม่หมามันไปเหยียบเองเขาฆ่าหมาได้แล้ว อุ้ยเขาเผลอไปเหยียบเองแล้ว <laughs> ทำให้หน่อยดิ
เยี่ยม
เหยียบเนี่ยต้องปักท็อตไว้
เฮ้ยทำไมทอดลอยอ่ะ
ไหนอะไม่เห็นรอยเลย
อีกอันหนึ่งอะทอดลอยเนี่ย
อ้าว <laughs> ไม่เห็นไม่เหมือนกันนี่ เขาไม่ลอยนี่แสงไงเหมือนทั่วไปไง
เอ้าข้าว
เขาต้องมีแสง ชัดเลย
แต่ข้าวเขาหาย
กล้าเล่น เดี๋ยวญาติโอ้โหเจอแล้วหนึ่งอันไปเก็บเองนะ
อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ข้าว
เก็บดิ
น่าจะมีป่าด้วยเนาะ
เฮ้ยขอเจอถ้ำ
เขาก็เจอเนี่ยเขากำลังจะไป
อยากใกล้ๆเลยเนี่ย
เนาะ
อุ้ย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 
อยู่ไหนน่ะ โอ้ยอุ้ยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยดาบตีหนึ่งรอบอะ
อุ้ยทำไมตายแล้ว
<laughs> ไปแล้วดาบเขา
เนี่ยเจอถ้ำ
เนาะ ตั้งไว้ตั้งไว้
เฮ้ยเจอทอสเหมือนกัน และ
เหมือนมีท็อตหนึ่งโอ้โหข้างบนข้างบน
เห็นแล้ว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 
ข้างบนข้างบน ข้างบนมือเหลือแต่มือแล้ว
ขอ เกาก่อเกาก่อ
ดาบเอามาป่ะน่ะ
ไม่มี
เอ้าเขาก็เคยให้แล้วเนี่ย
จัดการเลยจัดการทุบเลยจัดการทุบจัดการทุบ
เขาก็เคยให้มาแล้วนี่ไม่มีหรอ
เออจัดการทุบแต่เขาเตียง บอกให้ทุบแต่เขาตีเย็นแหมไปแล้ว
เอาทุบออกก็เหรอคิดว่าทุบอะไร
ไปละ จัดการก่อนเลย
อุ้ยเจอเหล็ก
จัดการเลย ขอไปก่อน
ตันแล้วเจอเหล็กแค่นั้นแหละ
อยู่ใต้ถุนบ้านตรงน้ำพอดีเลยอ่ะ อย่าทุบนะอย่าทุบนะ
<laughs> อย่า แม้แต่จะคิด
อย่าทุบจะคิดเด้อ
ลองทุบดิ
อย่าแม้แต่จะคิด
มันมีหินกั้นอยู่
อย่าแม้แต่จะคิด
ไม่เป็นไรหรอก อู้น้ำ
น้ำอะไรยัง
เนี่ยน้ำไหลแล้ว <laughs> มันดี
ว่าทำไงเนี่ย
แหลกเลย ขึ้นทางน้ำดีกว่าขึ้นทางด่วนเนี่ย
เอ้ยจะพึ่งทอสหลุด
ช่างมันอันนี้เราไม่มาแล้วเพราะมันไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวทำดาบเหล็กดีกว่า ไม่ที่ขุดเหล็ก แต่ตอนนี้ค้างมากอะ
นี่เก็บเอาไว้ก่อนดิเหล็กอะ เก็บเหล็กเอาไว้ก่อน
ค้างมากโอ้โหเหล็กเก็บไว้ให้ขึ้นสนิมวะ มี5 อันทำไอ้นี่ได้ pickaxe กับ ที่ขุด
ไอ้พี่เปอร์มาพี่เปอร์มา
พี่เปอร์มาอยู่ไหน
พี่เปอร์อยู่บ้านพี่เปอร์อยู่บ้าน
เฮ้ยขอถ่ายรูปก่อนพี่เปอร์ ครั้งนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะรอผมแต่งตัวให้เรียบร้อยนะ เอาพี่เปอร์ไปไหนอะ พบรักในน้ำ จะเอพี่เปอร์ เฮ้ยอย่าตีอย่าเพิ่ง
เร็วดีที่ตาย
ไม่มันไม่มีที่ยืนเนี่ยเฮ้ยพี่เปอร์อย่าไปไกลเลย ไปนึง กดไม่ติด กดทุบไม่ได้
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวพี่เปอร์ตามไปอยู่ตรงอื่นไป คนใจนี่ จะแสวงหารัก
ทำไมมันไม่จัดการเองวะ
ก็ หน้าไม่หล่อไงเล็งคนหน้าไม่หล่อ
เฮ้ย ไม่ใช่เขาละ
มานี่ได้แล้วโอ้โหอ้าวลืมไป ว่าไม่ได้เพราะไม่ได้เป็นบล็อกลังช่วยดูดิดูนะ ดิ อ้าวไม่เป๊ะอะ ไหนเป๊ะหรือไม่เป๊ะหรือไม่เป๊ะหรือไม่
เป๊ะหรือไม่หรือไม่เป๊ะ
เขาไม่ค้างเอ้ยหวัดดีคิปเปอร์
พี่คิปเปอร์โดนตีอยู่ใต้น้ำ
ไม่ เขาจะตายไหม อ๋อไม่ตายไม่ตาย
ข้าวกำลังโตได้สวยงามมาก เขามีทางไปบ้านใหม่แล้วนะ
อ๋อมีบ้านใหม่แล้วเหรอ
ทางไปบ้าน
<laughs> ไปบ้านใหม่
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้านไม่ได้
อ๋อ
นั่นไงแล้วก็ตกลง
ทางกลับบ้าน <laughs> ไม่ต้องหรอกให้กระโดดแหละดีแล้วนี่มีมุมสองเหรอสองสาว ดูดิสองสาว <laughs> อุ้ยสาวมาหน้าบ้านด้วย <laughs> สุดยอด
เยอะเยอะ ท็อตมีอยู่อันหนึ่งอันเดียวท็อต
เฮ้ยเขารู้แล้วว่าเอาเหล็กอุ้ยลืมไอ้นี่เลย ลืมเผาเหล็กรู้แล้วเอาเหล็กไปทำอะไรทำที่ตัดขนแกะไงแล้วก็ตัดไอ้นี่แล้วก็ทำเป็นห้อง หรือว่าทำแบบที่ส่อง สุดยอด
โอ้ย
สุดยอดเลย ทำที่ส่องเลยนะเอ้ย อยู่อย่างนี้มันเหงา ต้องทำที่ส่อง
ปวดหลังนั่นแหละ
ไม่ปวดแต่ตอนนี้13นาทีเราบ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบาย